เล็กกว่าไม้จิ้มฟันอีกนะ นี่ดูดิ ไม่รู้โฟกัสเห็นไหมเนี่ย ไม่มีเลย ไม่มีรูเลยครับ เล็กกว่าไม้จิ้มฟันอีกเนี่ย ลุงกลมพาชมไผ่ คิดถึงไผ่ คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมมีความสุขมาก อยู่กับกอไผ่ตัน ที่บางคนเรียกตันมหาอุด เขาเรียกว่าไผ่ตันมหาอุดนะ หรือบางทีเรียกบ้องตัน อันนี้คือไผ่ป่าครับ แบมบูซ่าแบมบอสจากเมล็ดนะ แล้วมันกลาย นี่มันตันขนาดไหนนี่ นี่นะ โฟกัสได้ไหม เท่ากับรูเล็กกว่าไม้จิ้มฟันอีกนะ นี่ดูดิ ไม่รู้โฟกัสเห็นไหมเนี่ย ไม่มีเลย ไม่มีรูเลยครับ เล็กกว่าไม้จิ้มฟันอีกเนี่ย นี่ไง อ้าว นี่ครับ อันนี้โตขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เท่ากับไม้จิ้ม มาดูหน่อใหม่นะครับ วันนี้ก็ดีใจครับ ดีใจมากเลยเนี่ย เฝ้าบำรุงมันนะครับ นี่แม่ นี่แม่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วนี่ได้ที่ห้าแล้วครับ แล้วกิ่งนี่นะ แม้แต่เจ้าของพันธุ์ก็คือขอบคุณคุณสมยศนะครับ เขาก็บอกว่ามันตอนไม่ได้ ของเราก็มาดูแล้วเฝ้าแต่มันก็ไม่ออก แต่ว่าบังเอิญเราจะตัดให้มันเตี้ยมา มันมีอ่อนๆอยู่ ก็ไปอบน่าจะรอดนะ ก็เดาว่าได้จะได้สักกิ่งหนึ่ง แต่ว่าเนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาก็เนี่ยเห็นไหม นี่กำลังจะได้ใหม่แล้ว ได้ห้า นี่คือไผ่ตันมหาอุดนะ เมื่อกี้บอกชื่อวิทย์ไปแล้วเนาะ แบมบูซ่าแบมบอส แต่มันกลายพันธุ์ อันนี้มันมาจากเมล็ด มันกลายพันธุ์ มันตัน ตัวนี้ก็เรื่องของโชคลาง แต่ลุงคิดไปถึงขั้นว่าต่อไปถ้าเกิดเราไปทำไอ้พวก เขาเรียกว่าไผ่ เอาไปทำ bamboo pellet อะ ที่เราจะต้องไปอัดที่เลื่อยใช่ไหม แต่นี่ไม่ต้องตัดก็ตัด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 ไปเลย ก็อาจจะไปใช้ส่วนหนึ่งที่มันตันนะ ก็ใช้งานได้และได้หลายเรื่องครับ นี่กำลังเร่งจำนวนมันอยู่ครับ ไม่มีหนาม มันกลายพันธุ์มาหนึ่งนะ ไม่มีหนาม สองตันครับ ก็คือไผ่ป่าละครับ ไผ่ป่าก็คือเราอยากจะเฝ้าดูมันว่ามันจะใหญ่กว่านี้อีกไหมนะครับ ถ้าจริงๆ ไผ่ป่ามันจะต้องใหญ่นะฮะ ดูนี่ เนี่ยที่มันอย่างเงี้ย เราก็เฝ้าละครับ เฝ้าว่ามันอาจจะมีรากขึ้นมาถ้ามันแทงหน่อแบบนี้นะ แต่ก็ตอนนี้เท่าที่ทำดูมันยังไม่มีนะ แต่ว่าก็ได้ตัดไปแล้วหนึ่งอัน คาดว่าจะรอดนะครับ ที่อยู่กับไปอบไว้แล้วครับ คาดว่าจะรอด อ้าว อันนี้คือไผ่ป่าแบมบูซ่าแบมบอส ไผ่ตันมหาอุด หรือไผ่บ้องตัน กลายพันธุ์จากเมล็ดนะครับ จากไผ่ป่าแต่กลายพันธุ์จากเมล็ดครับ อันนี้อยู่ที่แปลงนครนายกครับ ขอบพระคุณในการติดตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ